พระคาถาชนะศัตรู ชีวิตมีแต่ปัญหา อุปสรรคเยอะ ไล่ศัตรู หมู่มาร เจ้ากรรมนายเวร คนที่คิดร้ายต่อเรา บางช่วงของชีวิตเรา มันเหมือนมีอะไรมาขวางไปหมดเลย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ติดขัด เจอแต่ปัญหา คนไม่หวังดีหรือมีศัตรู วันนี้ดิฉันมีคาถานี้ ถือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจที่ช่วยได้จริง ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าตามนี้ Tato bodhisatto rājasiṅho va mahiddhiko arahaṃ tamatthaṃ pakāsento rājasiṅho satthā āha namo buddhāya namāmi sugataṃ jinaṃ. เมื่อสวดเป็นประจำ สิ่งไม่ดีจะค่อยๆ ถอยห่าง เจ้ากรรมนายเวรหรือคนคิดร้ายจะทำอะไรเราไม่ได้เลย ชีวิตจะค่อยๆ เบา ใจสงบเย็นขึ้น เหมือนมีพลังดีๆ คุ้มครองตลอดเวลา ยิ่งถ้าสวดแล้วกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร บุญจะถึงไวขึ้น และยิ่งคุ้มครองเราได้มากขึ้น อย่ารอให้ดวงตกก่อนค่อยสวด เริ่มวันนี้เลย เพื่อให้ชีวิตคุณปลอดภัย สงบ และเจริญทุกวัน